เลยไม่ใช่ว่าตาหงิกเหนื่อยแล้ว
หาหมอหาหมอ
โอ้
แล้วดูได้
นั่งนั่ง ดูสัญญาณมือ ถ้าทำแบบนี้คือเดินไปข้างหน้า
อ่า
แต่ถ้าทำแบบนี้คือหยุดใช่ไหม
เหนื่อยจังเลย ขี้ขี้หมาขี้ขี้ขี้
อะไร
ขี้หมา
ใช่เปล่า
ใช่หรือเปล่าขี้หมาหรือขี้คน
ไม่รู้นี่ ใช่เปล่า
ขี้
เนี่ย ใช่เหรอ
ใช่ขี้จริงด้วย
คนคนหรือหมา
ขี้คนเนี่ยแหละ
เขียนทิ้งไปเขียนทิ้งไป
เห็นแล้วเนี่ยแล้ว
ทิ้งทิ้ง เฮ้ยผมเขี่ยหนีเลย
มึงบ้าไหมเนี่ย
ก็ปาไปทางนู้นแล้ว
เออ
เดี๋ยวดูคนดู
เอา
ลงแล้ว
เจ็บเลย
โอ้โห
สกปรกนี่อะไร
ผู้ชายเดียวอยู่
อุ้ย
พ่อ พ่อ
หมอบ
พ่อ
หมอบ
หมอบอะไรจะมาอุ้มอย่างนี้ พ่อแน่แน่นอน
หมอบหมอบยังไงข้อเข
อ๋อ
เออ
พ่อนี่
เห็นมอนจะเกะเปล่า
มา
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ โดโดขึ้นโด
เออ
หัวหัวโดขึ้นไงไม่ใช่ทะลึ่งไม่ชอบ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ยงูกัด เฮ้ยงูกัดเจ้า
โอ๊ย
ปั๊บ ปั๊บปั๊บ
โอ๊ย
ไม่ออก ออกแล้วเนี่ย
ไม่รู้แล้วไม่ต้องมองเลย
ออกแล้วพิษออกไปแล้ว
งูอะไรไม่รู้
พิษออกไปแล้ว เฮ้ย
อาจารย์
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นไรอ่ะ พิษงูเหรอ
เฮ้ย เอาพิษออก
เฮ้ย ออกง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ง่ายๆเลยพี่งูไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรซับซ้อน
งูอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ยงูไม่ได้เลย
ดีน่ากลัว
หรอ
โอ๊ย โอ๊ย
อะไรอ่ะ อะไร เป็นไร
ทำอะไรอ่ะ
เข้าไปยังไง เข้าไปยังไงนะ
ไม่เปื้อนดูดพิษ ดูดพิษ
ทำเพื่อนกูมึงทำเพื่อนกู ทำเพื่อนกูมา
ไอ้โง่ วิ่งไปวิ่งไป เฮ้ย โอ้ยแล้วใครจะเต็มเบอร์เหรอ บ้าแหมตลกจริงเชียวไม่ทานก็
เร็วนะ พ่อมันร้อน
ร้อนนะสิหนังอีตาถามได้ไปซะเลย
นะพ่อนะ
เออตามไปดูกับผัวที่บ้านดีกว่า ไม่ได้แล้ว
ลิเกบ้าลิเกบอ ไม่มีมาตรฐานนะขี่มอเตอร์ไซค์ง้อง้อง้อ
ของลูกก็ตกฟากตีเลย
เล่นอย่างนี้มหานครลูกบ้านโป่งกูอัดไปยังไง เอาลิเกเด็กลิเกเด็กเล่นเขามาตรฐานหน่อย
เออ
ลิเกนะ
เออ ไม่เกรงใจลิเกแก่เขาบ้าง
กูก็ลิเกนคร
นคร
นะ นครสวรรค์
ยังอีก ยังไม่ตามไปอีก
รอแป๊บดิ ใส่แล้วนะ
อะ
มอไซค์เหรอ
เออ
จะตามทันมั้งเนี่ย
เออขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
กูลงแม่น้ำบางปะกงแม่งเลย
นี่ ล้างหน้าหน่อย ลิง ตลกต้นตีนอะไรขำมุกตัวเองเนี่ย ฮะ มึงเป็นคนยังไง
ขับขับเรือ
ขับเรือขับ รถบนเวทีอ่ะ ถ้าจะอยู่ยากลิเกจะยาก
ไปไป ตามไปดิ
นะ
ตามไปสิ
จะตามไปยังไงเนี่ย
ก็เขาขับรถขับเรือกันแล้วน่ะจะขับอะไรก็ขับ
ไม่ ไม่มีรถขับ จะเข้าเซเว่นแป๊บ
ทำไม
จะเอารถ เขาขายรถแล้ว
รถอะไรอ่ะ
ก็เข้าไปในเซเว่นนะพี่เอาฮอทดอกอันหนึ่งพี่เขาบอกเขาเขาเขาถามเอาเวฟด้วยไหมคะ เอาเวฟด้วย
อ่ะ มึงไปเล่นในเซเว่นไป
เวฟด้วย แล้วก็เราก็สั่งฮอทดอกไปเอาอะไรคะเอาบิ๊กไบค์ไหมคะ
อ่ะ
ใหญ่ด้วย
ไม่ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาค่ะขาเย่งไม่ถึง จะขับอย่างอื่นไปไหม
อยากจะขับอะไรก็ขับ ขับอะไรอ่ะ
ขับเสมหะ
เอ้ย
ขับอะไรอ่ะ
ขับเสภา รอด้วย